ไปชุมแพค่ะ <laughs> ไปชุมแพค่ะ หัวหน้าเพิ่นว่าเพิ่นนอนเตียงเก่าบ่ได้ เพิ่นว่ามันปวดหลังซั่นว่า เลยสิไปเบิ่งเตียง เบิ่งที่นอนให้หัวหน้า หัวหน้าแฟง แฟรงกี้บอย Mein Mann so handsome, was denkst du, Leute? Mein Mann so handsome, number one. บ่ย่องผัวสิไปย่องไผเนาะ <laughs> ก็สิแม่นตั๊ว ย่องผัวตั๊วบ่ แต่ผัวยังย่องเจ้าของว่างามเด้
มาเบิ่งของอยู่โกลบอลเฮาส์จ้า ก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะเนาะ ที่ซื้อเนาะ อันนี้ที่นอนอ้ายแฟรงว่าลาวนอนแล้วลาวปวดหลังซั่น ที่นอนส้มโอซื้อมาไว้โดนแล้วเนาะ แล้วมันก็เก่าแน่เนาะ แต่ว่าแพงเด้ ซื้อ 17,000 พุ้นเด้ค่ะ บัดทีนี้ลาวว่ามันปวดหลังซั่น เลยอยากเปลี่ยนใหม่ ก็เลยมาเบิ่งเนาะค่ะ เอาแบบถูกๆ เพราะว่าเอามาไว้บ้านตาเนาะค่ะ ยังบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้นะ เอามาไว้ถ้านอนรออันปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะค่ะ ก็บ่ได้ซื้อแพงจั่งซี้นะค่ะ ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้แบบเอาแบบดีจั่งซี้นะ ก็เรียกที่นอนแล้วก็นอนเบิ่งเนาะ ลาวว่าอันนี้งาม อันนี้มักๆ ว่าซั่น ลาวว่า มักๆ ว่าซั่น อันซื้อทั้งชุดเลยเด้อค่ะ ทั้งที่นอนทั้งเตียงพร้อมกันเลยเนาะ ที่แรกเด็กในร้านเขาว่าสิให้ไปส่งเองหรือว่าสิเอาไปเองซั่น คันไปส่งเองต้องรอฮอดวันศุกร์ว่าซั่น บัดทีนี้ก็เลยว่า ว่าซั่น เอาขึ้นรถไปเองก็ได้ซั่นนะ ซั่นว่าพ่อใหญ่แฟรงค์มาประกอบเอา <laughs> ประกอบเอามันก็ใช้เวลาโดนแน่ล่ะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฮ็ดกับลูกสาวเพิ่นบ่ได้ ซื้อที่นอนแล้วก็เตียงเนาะค่ะ แล้วก็ซื้อเครื่องตัดหญ้าให้ตาอันหนึ่ง แล้วก็โต๊ะนั่งกินข้าวชุดหนึ่งเนาะค่ะ แหละ ซื้อไว้บ้านตาเนาะ บ่ได้ซื้อเข้าบ้านใหม่เด้ค่ะ ยังบ่ทันได้ซื้อบ้านใหม่ ยังบ่ทันได้เสร็จแม่นบ่ อันนี้ก็ซื้อไว้ เวลากลับมาจั่งซี้ บ้านใหม่ยังบ่ทันได้เสร็จก็พอได้นอนจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ซื้อไว้เผื่อลาวนั่นละ <laughs> เนาะ เบิ่งลูกสาวก็ซอยป๊าป๋าเฮ็ด มาฮอดบ้านบ่ถึง 10 นาที ฝนเทว่าซั่นนะคะ ฝนตกแหม โอ้ยเนาะ ซั่นดอกว่า อันนี้ก็คืออันนั้น โต๊ะนั่งกินข้าวเนาะค่ะ ก็สิได้ประกอบกับลูกสาวหล่าเพิ่น ลูกสาวใหญ่ บ่แม่นลูกสาวหล่า <laughs> เนาะค่ะ อากาศบ้านเฮาก็ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อยู่สีชมพูเด้อค่ะ หนูอยู่สีชมพู จังหวัดขอนแก่นเนาะ <coughs> พ่อเฒ่าก็ยืนเบิ่งลูกเขยกับหลานสาวเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ประกอบอันโต๊ะนั่งกินข้าวล่ะค่ะ ส้มโอกับไอ้แฟงกับเด็กน้อยมาอยู่อีสานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ อยู่ได้ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่ว่าก็อากาศก็ทั้งฝนตกทั้งแดดแน่ล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกฮอด ฝนตกตอนบ่ายเนาะค่ะ ตอนเที่ยงก็แดดแดด เพิ่นก็เฮ็ดกับลูกสาวเพิ่นประกอบเฮ็ดกับลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เบิดหลายหมื่นอยู่ค่ะเนาะ หลายบาทเติบอยู่ แต่ที่นอนก็เท่าไหร่วะ จำบ่ได้ละ ทั้งเตียง ทั้งที่นอนก็จักบาทปะ จำบ่ได้ละ หมื่นกว่าบาท น่าจะหมื่นกว่าบาท เกือบ 20,000 หมื่นกว่าบาทนี่ละมั้งเนาะ จำบ่ได้ แล้วก็โต๊ะอาหาร แล้วก็เครื่องตัดหญ้าให้ตาเนาะค่ะ ซื้อไว้ มันยามได้นอนซั้นดอกหวาเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดอยู่บ้านตาเนาะค่ะ บ้านอีพ่อ ก็บ้านอีตาก็บ่หลังน้อยเด้อ สิบอกให้เนาะ ลูกเขยเฮ็ดให้ <laughs> ลูกเขยสร้างให้ก็บ่หลังน้อย ก็เป็นตาพออยู่นั่นล่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนแถวบ้านเฮาอีสานก็ถือว่าหลังใหญ่อยู่เนาะ คันบ่ได้ลูกเขยคนนี้ก็สิมีอันหม่องอยู่แบบดีๆ จั่งซี้บ่บุเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาเจ้าของอยู่ดอกเนาะ ก็ถ่ายบริเวณบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะ บริเวณบ้านตาดม บ้านหม่องส้มโอสร้างใหม่ก็บ่ไกลจากบ้านตาเด้ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณ 5 นาทีเนาะ อยู่ตีนบ้านทางไปวัดป่าเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็เริ่มจะประกอบเป็นโต๊ะนั่งแล้วเนาะค่ะ ฝนก็ตกเด้พี่น้องเอ้ย เทลงว่าซั่น
Ach, perfekt ist was anderes, aber wir geben uns Mühe.
พวกมันก็ประกอบเป็นกัน
Ach, du weißt nicht, wo du bist, du weißt ja hier das Leben.
อย่าเปิด อย่า นี่ อย่าเปิด มันอัง อัง
งานหนูลมนะ ฝนตก
ป๊าด ฮ่มหยังก็ลื่นบ้านลื่นเมืองพอ <laughs> ฮ่มหยังว่ากันกระดอกกระเดี่ยแท้พุ่นน่ะ ฮ่มคุณนายมาดามเลยพุ่น
สองสาวซอยป้าป่า
เป็นวันคนเก่งเลย โอ้ย เป็นวันเขายังที่บนยางไปพุ่นบ่น่ะป้า
Den Hauptzettel rein.
เอารถเขาไปไว้ไหนพุ่นบ่
มันมีละเตเออเออ
Heute bin ich ja nicht mehr
ล่างแล้ว
เดี๋ยวย้ำนั้นต้องค่อยเอาเข้าไป
arbeiten.
พอติดเลยตาตาตรงนี้เอาหน้ามา
Stellt sich aber auch ein bisschen anders.
เอาไปไหมอะ
Nicht.
น้ำผุนมันว่าง
Hast du die richtigen Trauben genommen? Das sind doch die falschen.
Ich hab H genommen. Oder welche sollen wir denn nehmen?
Ah. Nee, Hafer. Keine fetten Leute auf die Stühle.
Sehr schön. Gute Idee, ja, Frankie?
Hast du nicht gesagt, ich kann nicht? Hast du nicht gesagt, du willst gar nicht?
Ja, kannst du. น้องฟางบ่ได้ย่านฝนเล่นปะ น้องฟางเก่งเด้ เล่นน้ำฝนได้นะ จอย เมื่อกี้นอนเกียกขี้ตมอยู่ว่าแม่นติ
บ่แม่นบ่เคยบ่เคย
น้ำท่อน้ำ มุดท่อน้ำอยู่ว่าแม่นติ
บ่เคย
เอาโต๊ะกินข้าวอีกหนึ่งชุดนะคะ ซื้อไปให้ตาก่อนอันโต๊ะไม้ไผ่ของเรามันพังเหรอ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ค่ะ ที่โต๊ะนั่งหกตัว